สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราอยากจะมาพูดถึงเรื่องราวของบอลไทยกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้เองเนี่ยก็มีคนคนหนึ่งนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่ตกเป็นข่าวอยู่บ่อยๆเนาะแล้วก็เรียกได้ว่านะครับผมเป็นเหมือนสตาร์ดังของฉลามชลไปแล้วนะครับนั่นก็คือตัวของเจ้าชายฟาอิกโบเกียแห่งราชวงศ์บรูไนนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าตั้งแต่มาอยู่ฉลามชลเนี่ยก็ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ได้ออกมาโชว์ลีลานะครับประจำเลยถูกไหมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับทีนี้เองเนี่ยนะครับผมตัวของเจ้าชายเองเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับผมกำลังจะอยู่ในช่วงที่คุยสัญญาใหม่กับตัวของชลบุรีถูกไหมครับซึ่งเรียกได้ว่าค่าเหนื่อยจริงๆเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกนะครับผมอยู่ในระดับแบบหลักแสนนะครับซึ่งถ้าเทียบกับเงินที่ตัวของบ้านเขามีเนี่ยโอ้มันเทียบอะไรกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ทีนี้เองเนี่ยในการจะเซ็นสัญญาใหม่เนี่ยนะครับผมเจ้าชายเนี่ยต้องการขอเงินเพิ่มอีก500เหรียญนะครับผมหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 17,000 เท่านั้นเองนะครับซึ่งแบบว่าไอ้เงินตรงนี้มันเพิ่มมาเหมือนไม่เพิ่มหรอกครับมันเพิ่มมาไม่เยอะเท่าไหร่เลยถูกไหมคือแบบว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเหตุผลการขอเพิ่มเงินเนี่ยไม่ได้เพราะเขาอยากได้เงินเพิ่มเลยแล้วทำไมเจ้าชายฟาอิกโบเกียเนี่ยถึงอยากได้เงินเพิ่มในการที่จะคุยเรื่องสัญญาใหม่ต่อสัญญาใหม่กับชลบุรีแล้วเขาอยากอยู่ชลบุรีจริงๆไหมในวันนี้แหละจะมาเจาะประเด็นตรงนี้กันนะครับและเรียกได้ว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยเราไม่ค่อยจะได้เห็นในโลกฟุตบอลด้วยถูกป่ะที่แบบเฮ้ยเราขอเงินเพิ่มเท่านี้แต่ไม่ได้เหตุผลเพราะเราอยากได้เงินเพิ่มนะก็เรียกได้ว่ามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างแรกเลยนะครับผมการที่เจ้าชายเนี่ยจะต่อสัญญาใหม่เนี่ยนะครับผมมันแปลได้ง่ายแล้วถูกป่ะหนึ่งเลยตัวของฟาอิกโบเกียเนี่ยนะครับผมอยากอยู่กับฉลามชลของเราต่อเฮ้ยทำไมกันล่ะครับเพราะเรียกได้ว่าตั้งแต่มาอยู่ฉลามชลเนี่ยก็เรียกได้ว่าโชว์ผลงานได้โอเคเลยถูกไหมแล้วก็เรียกได้ว่าเจ้าชายเองเนี่ยก็ดูจะมีความสุขนะครับผมในการที่จะอยู่ในประเทศไทยนี้แล้วก็เรียกได้ว่าไทยเองก็อยู่ใกล้บรูไนก็คงอยู่ใกล้บ้านด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยเหตุผลสำคัญที่สุดเลยก็คงจะเป็นการที่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับผมคือได้ลงเล่นไปเรื่อยๆเลยไม่ได้แบบเฮ้ยมาถึงก็เป็นตัวสำรองตลอดอะไรแบบนี้ถูกไหมก็เรียกได้ว่าได้มีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เจ้าชายเนี่ยดูจะมีความสุขกับการอยู่ฉลามชลเหลือเกินแล้วก็คิดว่าอยากจะอยู่ต่อนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยทำไมต้องขอเงินเพิ่มคือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้อยากได้เงินเพิ่มอะไรหรอกนะครับแต่เจ้าชายเนี่ยนะครับผมเรียกเงินเพิ่มไป500เหรียญเนี่ยนะครับเพื่อที่ว่าเหมือนเป็นการแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยทางชลบุรีอ่ะก็อยากจะได้ตัวของเจ้าชายอยู่เหมือนกันนะแบบว่าโชว์ให้เห็นถึงความจริงใจในการที่จะต่อสัญญาแล้วก็ยินดีที่จะเพิ่มเงินให้คือแบบไม่จำเป็นต้องมากอ่ะแต่ก็เรียกได้ว่าเพื่อให้ตัวของคุณพ่อของฟาอิกโบเกียเนี่ยพระบิดาเนี่ยได้เห็นว่าชลบุรีเองอ่ะก็เหมือนให้สัญญาที่มันดีกว่าสัญญาฉบับแรกมาไม่ได้เหมือนกับสัญญาตอนแรกจะได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมซึ่งดูเหมือนว่าตัวของชลบุรีเองอ่ะก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้เองดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับเส้นทางระหว่างตัวของเจ้าชายฟาอิกโบเกียแล้วก็สโมสรชลบุรีแล้วนะครับก็หวังว่าจะไม่ได้มีอะไรผิดพลาดและเราจะได้เห็นตัวของเจ้าชายเนี่ยนะครับผม มาอยู่นะครับในสโมสรนี้ต่อในปีหน้านั่นเองนะครับผมทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าลองมาดูบอลไทยกันบ้างนะบอลไทยก็สนุกไม่แพ้บอลนอกเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็พัฒนากันขึ้นเยอะมากๆแล้วนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ